สวัสดีค่ะ คุณรู้ไหมว่าวันนี้ถ้าเราป่วยด้วยโรคร้ายแรงเนี่ย ประกันสุขภาพที่คุณมีอยู่เนี่ย มันสามารถรองรับในเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องตัวประกันสุขภาพ และคุ้มครองโรคร้ายแรงกันค่ะ ตัวประกันสุขภาพและโรคร้ายแรงเนี่ย มันจะมีหลักๆอยู่ที่ 2 ประเภท หมายความว่าถ้าวันนี้เราซื้อตัวประกันสุขภาพแบบเดิมเนี่ย คือต้องนอนโรงพยาบาลเท่านั้น มันถึงจะได้ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล แต่ปัจจุบันนี้ โรคมันมีการปรับเปลี่ยน ไป เช่น โรคมะเร็ง ไม่จำเป็นว่าจะต้องนอนโรงพยาบาล แต่เราจำเป็นจะต้องจ่ายค่ารักษามัน โดยจ่ายในเรื่องเคมีบำบัดหรือฉายแสง แล้วก็กลับบ้าน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวประกันในแบบเดิม หมายความว่า เราก็ไม่สามารถที่จะเบิกค่ารักษาได้ เพราะว่ามันไม่ได้นอนโรงพยาบาล ทีนี้ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยในเรื่องของค่า ชดเชยที่เราเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราตรวจพบ หรือป่วยด้วยโรคร้ายแรง ตัวนั้นเราเรียกสัญญาตัวนี้ว่า CI MULTI PAY ค่ะ เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้ การใช้ในเรื่องของประกันสุขภาพเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตคนทั่วไปเยอะ เนื่องจากว่ามันมีค่ารักษาที่มันสูงขึ้น CI MULTI PAY เนี่ยมันจะคุ้มครองเรา ในเรื่องของค่าชดเชยเมื่อป่วยด้วยโรคร้ายแรงทุกระยะรวมทั้งหมด 108 โรค หมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายแรงอย่างเช่นมะเร็งในระยะเริ่มต้น บริษัทก็จะจ่ายในเรื่องค่าชดเชยให้ลูกค้าของ 25% ของทุน MultiPay ที่เราซื้อ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราซื้อ MultiPay อยู่ที่ทุน 1 ล้าน ตรวจพบว่าเป็นระยะเริ่มต้น เราก็เอาตัวเลข 25% คือ 250,000 ตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้จ่ายในช่วงที่รับยาเคมีบำบัดหรือฉายแสง เพราะว่าใน 2 อย่างนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาล นั้นสิ่งหนึ่งที่ เราจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของ ค่าใช้จ่าย อื่นๆ ที่เราไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล ทีนี้ระหว่างทางเกิดลูกค้ามีความจำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเนื้อร้าย หรือการสวนหัวใจ คือตราบใดที่มีการนอนโรงพยาบาลเนี่ยตัวประกันสุขภาพเดิมของลูกค้าก็สามารถที่จะช่วยตรงนั้นลูกค้าได้ แต่ทีนี้ถ้ามีการติดตามอาการ follow up ต่างๆ ลูกค้าก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องค่ารักษาพยาบาลเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาดูว่า CI MultiPay ที่ ฝ่ายขายพูดถึงตัวนี้เนี่ย เอ๊ะตะกี้ที่เราบอกไว้ว่าทุนประกัน MultiPay เนี่ยประมาณล้านหนึ่งเนี่ยมันจ่ายเบี้ยสูงไหม ก็อยากจะบอกลูกค้าให้สบายใจก็คือ ถ้าลูกค้าอายุไม่เกิน 30 ทุนประกันคุ้มครองอยู่ที่ 1 ล้านเนี่ยเบี้ยก็แค่1,000 กว่าบาทเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอายุอยู่ในช่วงที่หลัง 30 ปีไปแล้ว เบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-6,000 บาท และ เบี้ยก็จะปรับ เพิ่มขึ้นตามอายุ เพราะว่าโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายมันมีสูง เพราะฉะนั้นไอ้ตัว CI MultiPay มันน่าจะเป็นตัวสัญญาประกันสุขภาพตัวใหม่ที่น่าจะรองรับในเรื่องของโรคร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นกับลูกค้าในอนาคต